สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับวันนี้มาแนะนำวัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อประสูติครับกับเหรียญรุ่นชนะจนมนต์พยัคฆ์นะครับรูปแบบเหรียญก็จะมีสองแบบด้วยกันเนาะเป็นเหรียญรูปไข่พิมพ์ครึ่งองค์ของหลวงพ่อประสูติแล้วก็เหรียญกลมนะครับเสือนอนกินนะครับรายการจะคล้ายกันแล้วก็รุ่นนี้ตอกเนื้อชัดเจนนะครับแล้วมีใบรายการด้วยเนาะมาดูเหรียญรูปไข่ก่อนนะครับเหรียญรูปไข่ก็จะมีเนื้อต่างๆนะครับนี่มามาดู นะครับเนื้อชัดเจนนะครับนี่ ถ้าเป็นข้างล่างจะเป็นเนื้อชอก็คือฉนวนนะครับสอเสือคืองานหน้ากากนะครับอันนี้คือเนื้อฉนวนนะครับผิวลุ้งหน้ากากสตะโลหะนะครับชื่อรุ่นอยู่ข้างหลังว่ามนต์พยัคฆ์ด้วยนะครับนี่ ด้านล่างจะเป็นเสือนอนนะครับเสือนอนกินอยู่เนาะนี่ครับแล้วก็ตอกบัตรนะครับว่าวนตวัดในเตานะครับ นี่วัดในเตาแล้วก็มียันนะครับข้างหน้าก็จะเป็น รูปแบบครึ่งองค์ข้างหลังข้างล่างก็เป็นชื่อของหลวงพ่อประสูตินะครับข้างบนเขียนว่าชนะจนอันนี้เป็นลงยาแดงลงยาคุยพื้นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตโชว์สักสามสี่เหรียญเนาะนี่ อันนี้ก็จะเป็นลายเสือนะครับนี่น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับลงยาลายเสือลงยาจีวรนะครับดูความคมชัดหน่อย งานไม่ใช่งานหน้ากากก็บอกค่อนข้างจะชัดพอสมควรเลยนะครับนี่ นะครับ ด้านหลังก็ดอเด็กก็เนื้อทองแดงอุ้ย หมายเลขแปดตัวเดียวเอาเรื่องกระเบื้องล้าวแล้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 ว เอาต่อไปครับ ต่อไปต่อไปต่อไปผมไล่ดูก่อน มีรายการเนื้ออะไรให้พี่ดูบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อน่าจะเป็นทองแดงเหมือนกันนะครับ นี่ครับอันนี้งานหน้ากากนะครับ ห่วงมีตอกห่วงไม่มีตอกอะไรนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นบอกเนื้อเนาะดอเด็กก็คือเนื้อทองแดงนะครับลายเสือสอเสือก็หน้ากากครับองค์นี้หมายเลขเก้าแปดเนาะ อ่ะเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวดูแล้วรายการอื่นๆนะครับ อันนี้เป็นโอ้โหยาแดงอันนี้กระไหลทองหรือเปล่า อันนี้ได้เป็นเหมือนชุบทองโบราณหน้ากากนวะเลยเนาะ เดี๋ยวไปดูอีกทีนะครับใช่ไหม เนื้อชุบทองโบราณหน้ากากนวะโอ้โหจะสร้างร้อยเหรียญองค์นี้หมายเลขหนึ่งสองครับชอทอก็ชุบทองนอนหนูข้างบนก็หน้ากากอ่ะ ง่ายนะอย่างนี้ง่ายดีนะครับสำหรับคนที่ นะครับดูนะมีหลายเนื้อจริงก็มีหลายเนื้อนะครับพิมพ์ครึ่งองค์เนาะ นี่นะครับเดี๋ยวไปดูรูปแบบของเหรียญเสือนอนกินมั่งเสือนอนกินรายการเนื้อก็คล้ายๆกันนะครับแต่จะเป็นรูปแบบเหรียญ ทรงกลมนะครับข้างบนเขียนว่าเสือนอนกินนะครับนี่ ข้างหลังเขียนข้างล่างเขียนว่าหลวงพ่อประสูติขอบก็คล้ายกงจักรนะครับ อันนี้เป็นรายการเนื้ออะไรเนี่ย ดูที่เหรียญได้ไหม นี่ไง แบ็กโรเดียม บี อาร์ ดี แบ็กโรเดียมนะครับข้างหลังจะเขียนว่ามนชนะจนมนพยัคฆ์นะครับนี่ชื่อรุ่นเขาเลย นะครับนี่อย่างนี้นะครับใบรายการก็ชัดเจนอยู่นี่เนาะสร้างกี่เหรียญนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูลาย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 สีโอ้โหอันนี้เป็นลงยาเสือด้วยนะนี่เป็นชุบทองนะครับ ชุบทองนี่หมายเลขสามเจ็ดนี่เขียนชอทอก็ชุบทองนะครับ ต่อไปมีเนื้ออะไรโชว์พี่ๆอีกเนี่ย อันนี้เป็นน่าจะเป็นทองมหาชนวนเหรอ มหาชนวนผิวลุ้งยาแดงนะครับโอ้โหสวยเนาะ มหาชนวนสวยเลยนะครับ มหาชนวนนี่สวยเลยนะ นี่ครับหมายเลขแปดศูนย์ตอกชอช้างนะครับมหาชนวนนะ โอ้โหสวยจริงๆนะครับองค์นี้แล้วก็รายการชุบทองยาแดงก็มาเอาชุบทองใช่ไหมหรือ สองเค เนี่ยเหมือน สองเค นะคงไม่ใช่ชุบทองถ้าดูใกล้ๆเหมือน สองเค เลยครับอันนี้น่าจะเป็น สองเค ยาแดงนะครับถ้าดูอย่างนี้เนาะ โอ้สามกษัตริย์เลยไม่สองแล้ว สามเค ยาแดงครับ สามเค ก็ตอกว่า สามเค เลยนะครับนี่อย่างนี้เนาะอ่ะ ต่อไป มีลายเสือต่างๆก็ยังมีอยู่นี่ลายเสือนะครับ ลายเสือดูด้วยกันว่ามีเลขสวยอีกไหมนะครับฝากกดติดตามด้วยละกันชุดนี้แบ่งปันราคาแบ่งปันแน่นอนนะครับเนื้ออัลปาก้าก็มาโอ้โหเนื้ออัลปาก้าดูหน่อย อันนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าอัลปาก้าก็ต้องตอกออ่างใช่ไหมครับนี่ ออ่างชัดเจนเนาะนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากที่มาร่วม ชมนะครับฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันโอ้โหนี่เหมือนนวะเลยเนาะ ผิวเหมือนนวะเลยนะครับเนี่ยเนื้ออะไรเนี่ย ทองแดงโบราณรวมมวลสารสร้างสองร้อยเหรียญโอ้โหเหมือนนวะเลยอะ ทองแดงรวมมวลสารเหมือนนวะเลยนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับมีเวลาเดี๋ยวเอาพระ สวยๆมา แบ่งปันมาโชว์ให้พี่ๆดูนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับสวัสดีครับ